สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 นำโดยดร.กนิษฐาทองเลิศ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 มอบหมายให้ดร.สายฝนสวัสดิ์เอื้อ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 นายนิวัฒชัยวรรณชารี ประธานกลุ่มโรงเรียนบางพลี 1 และผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศ และนางสาวกาญจนาชัยวงศ์จันทร์ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ออกนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ของโรงเรียนในสังกัด ณ โรงเรียนวัดกิ่งแก้วเทวพัฒนาคาร ในวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 โดยโรงเรียนวัดกิ่งแก้วเทวพัฒนาคาร ดำเนินการเปิดภาคเรียนในวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568